Hello guys, welcome to my channel LeeJay-Golf Finland. How are you doing? Almost end of November already.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินประโยคนึงที่หลายคนชอบพูดนะ บอกว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาสำหรับคนแก่ เราก็ได้ยินบ่อยๆนะ ผู้หญิงไทยหลายคนจะพูดกับเราว่า คนแถวบ้านเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกเห็นแต่คนแก่ๆเท่านั้นแหละที่ไปเล่น เราก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองหรือเปล่าที่อยู่แวดวงกับคนแก่ หรือบ้านเขามีทีวีดูไหม เขารู้ไหมว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยทั่วโลกเป็นกีฬาทั่วโลกที่เขาเล่นกันเนี่ย มันก็มีทั้งคนแก่มีเด็กแล้วก็มีเยาวชน อย่างเมืองไทยเราเองก็เยาวชนแข่งกอล์ฟเนี่ยก็ค่อนข้าง popular นะ เพราะว่าบุคคลที่เล่นชนะนะคะ มันรางวัลมันเยอะ มันไม่ต้องแบ่งใครด้วย มันไม่ได้เป็นทีมไง แต่กีฬาไหนมันก็ดีทั้งนั้นนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมา attack ดิฉันนะคะ อย่างเช่น โปรเหมียวเนาะ โปรจีโน่เขาด้วยอะโปรจีโน่ก่อน ก็มืออันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสอง เอง นี่ล่าสุดนะ สาม แมตช์หลังที่เล่นที่แข่งเนี่ย ที่ชนะนะคะ ได้เงินรวม สองร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทเลยนะ ไม่ใช่ทั้งปีนะ เฉพาะ สาม แมตช์ที่เขาเล่นหลังเนี่ย ก่อนที่จะปิดฤดูกาล ส่วนโปรเหมียวนะคะ ก็ได้ ห้าสิบ ล้านนะ ที่เขาแข่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โปร โปรเหมียวปาจารีนะคะ ก่อนหน้านั้นนะ เมื่อปีที่แล้วหรือ สอง ปีที่แล้วนี่แหละ เขาก็ได้ หกสิบ ล้านนะ คือกีฬาไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่เล่นกีฬา ยินดีด้วยกับโปรที่ชนะ หรือคนที่ไม่ชนะก็เป็นกำลังใจให้เสมอนั่นแหละ แล้วก็รวมไปถึงกีฬาอื่นๆนะคะ มันก็เล่นเพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นกีฬา หรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกอล์ฟหรอก เป็นอะไรก็ได้ ถูกต้องไหมทุกคน ขอแค่เรามีความสุขกับมัน นั่นแหละคือสำคัญ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ สวัสดีค่ะ